ชีวิตปัจจุบันของกล้วยเชิญยิ้ม งานนี้เชื่อว่าใครหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังอย่างกล้วยเชิญยิ้ม และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการตลกมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอด โดยกล้วยเชิญยิ้มเกิดเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม พศสองสี่เก้าเก้า ที่อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นลูกชายของนายบุญจันทร์และนางบุญธรรมศักดิ์ธนาวัฒน์พ่อเป็นหัวหน้าคณะลิเก สวรรค์ถาวร ได้ย้ายไปอยู่กับบิดาที่จังหวัดสุโขทัยตั้งแต่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ตั้งแต่อายุสิบขวบ และเริ่มหัดเล่นลิเก และออกตระเวนเล่นกับคณะ จนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง เมื่ออายุ ยี่สิบหก ปี ร่วมกับคณะเชิญยิ้ม กล้วยเชิญยิ้มเริ่มศึกษาต่อจากศึกษานอกโรงเรียนเมื่ออายุ สามสิบ ปี ที่โรงเรียนนนทรีวิทยา และศึกษาต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยปทุมธานี และมหาวิทยาลัยเกริกและจบปริญญาโท นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกริก นอกจากนี้กล้วยได้หันมาเล่นการเมืองท้องถิ่น ที่จังหวัดอุตรดิตถ์บ้านเกิด เคยเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารจังหวัดอุตรดิตถ์ ช่วงหลังๆมานี้กล้วยได้หายหน้าหายตาไปจากจอทีวี ไม่ค่อยมีผลงานได้เห็นสักเท่าไหร่ โดยกล้วยมีกิจการส่วนตัว โดยกล้วยได้มีกิจการส่วนตัวขายลูกชิ้นที่ใช้ชื่อว่าลูกชิ้นหมูอัมพวา เริ่มแรกขายอยู่ที่ตลาดมะลิ โดยมีแฟรนไชส์ขายอยู่ทั่วประเทศต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวลงทุนดูแลเองทุกขั้นตอน ใส่ใจทุกรายละเอียดการทำเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ